สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังติดตามคลิปนี้ของ Gybziie อยู่นะคะ วันนี้นะคะ Gybziie จะมาเล่าประสบการณ์การทำศัลยกรรมจมูกนะคะ และศัลยกรรมที่ Gybziie ทำว่า Gybziie ทำอะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่เข้ามาเจอมารู้จักมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าเออจมูกทำที่ไหน สวยบ้างไม่สวยบ้างแพงไหมทำคุณหมออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ Gybziie จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามันเป็นมายังไงเนาะก็ Gybziie เนี่ยทำจมูกกับคุณหมอชื่อคุณหมอนพรัตน์นะคะ คุณหมอนพรัตน์รัตนวรานะคะ ประมาณนี้นะคะนามสกุล ถ้าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ คือมันเริ่มต้นจากอตอนเรียนปีสองนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยดูตอนนั้นมี Socialcam นะคะก็ติดตามพี่หญิงแย้พี่นกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณพี่หญิงแย้เนี่ยเขาโปรโมทเขาบอกเขาทำศัลยกรรมที่นั่นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปเจอว่าคุณหมอนพรัตน์ทำให้พี่เขาพี่เขาสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปศึกษานะคะ ทีนี้เนี่ย จน เอ่อ Gybziie ไป search หาเบอร์โทรนะคะ แล้วก็จองนะคะ ในช่วงประมาณเอ่อเดือนมิถุนายนนะคะ ปีห้าสี่ Gybziie ก็จองจน Gybziie ได้มาทำจริงๆเนี่ยมันคิวมันยาวอะนะคะ ด้วยความที่คิวยาวเนี่ย Gybziie ได้ทำจริงๆก็ประมาณช่วงเดือนมีนาวันที่กลางๆเดือนมีนานะคะ ปีห้าห้านะคะ เอ่อ Gybziie โทรไปแล้ว Gybziie ก็มัดจำ สองพัน บาทนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อ Gybziie ก็ด้วยความที่ เอ่อไม่รู้ว่ามันต้องเดินทางอะไรยังไงเพื่อนพาขี่รถทัวร์แล้วก็เออขี่รถทัวร์ไปกับเพื่อนนะคะ ไปกับเพื่อนอีกคนนึงเอ่อไปถึงเนี่ยเพื่อนไปทำก่อนเอ่อไปทำที่กับคุณหมอชื่อคุณหมอบุญถิ่นนะคะ ห้าพัน จนถึงทุกวันนี้จมูกเขาก็ไม่มีแบบปัญหาว่ามันจะเบี้ยวหรือไม่มีปัญหาว่ามันจะ แกนมันบางหรือทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อพอไปถึงเนี่ย Gybziie ไปถึงปุ๊บเอ่อเพื่อนทำประมาณช่วงเที่ยงนะคะ ถึงช่วง ช่วงเช้าประมาณเช้ามาเที่ยงนี่แหละแล้วเสร็จตอนบ่าย Gybziie ก็ไปทำกับคุณหมอนะคะ คุณหมอของ Gybziie เนี่ยทำอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ คุณหมอจะมีสองที่ให้เลือกนั่นก็คือโรงพยาบาลเวชธานี แล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ แต่ว่าถ้าทำที่สมิติเวชเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ Gybziie ก็เลยเลือกที่จะทำที่เวชธานี พอไปถึงโรงพยาบาลช่วงประมาณบ่ายสองนะคะ Gybziie ก็รอคิวพูดคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ก็มันก็ถึงคิวของ Gybziie ที่จะเข้าไปตรวจกับคุณหมอนะคะ ก็เอาเพื่อนเข้าไปด้วยเนาะคุณหมอก็พูดจาดีค่ะนิสัยดีสุภาพนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ถามว่าอ๋อต้องการแบบไหนทรงยังไง ต้องการให้มันเป็นยังไงบ้าง ต้องการแบบดาราคนไหนไหมอะไรเงี้ย Gybziie ก็เลยพูดความต้องการของ Gybziie ไปก็คือ Gybziie ต้องการให้หน้ามันเปลี่ยนมากที่สุด ต้องการให้มันเอ่อ ต่างจากเดิมนะคะต้องการให้มีความแตกต่างขึ้นมาจากเดิมหรือดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย Gybziie ก็บอกว่าเอาทรงเหมือนพี่นกก็ได้พี่นกตีสิบนะคะแล้วก็เปิดคุณหมอก็มีรูปมาให้เลือกนะคะ Gybziie ก็เปิดเปิดเปิดดูแล้ว Gybziie ก็ไปตกลงปลงใจกับทรงของคุณทิฟฟานี่นะคะคุณทิฟฟานี่ Girls' Generation นั่นเองนี่คือทิฟฟานี่ Girls' Generation นะคะต้องดูแบบสวยมากและทีนี้ก็ ไปตกลงปลงชิ้นกับทรงของคุณทิฟฟานี่นะคะทีนี้เนี่ย ในระหว่างนี้เดี๋ยว Gybziie จะขึ้นภาพหน้าของ Gybziie นะคะก่อนการทำศัลยกรรมนะคะช่วงนี้จะประมาณช่วงประมาณม หกจะเข้าปีหนึ่งนะคะประมาณปีห้าสามเนาะภาพนะคะแล้วทีนี้เนี่ย Gybziie เนี่ยก็รอคิวนะคะเมื่อตกลงปองชิ้นกับคุณหมอแล้วเนี่ยก็รอนะคะประมาณได้ทำจริงๆเอาจริงๆนะคะ Gybziie ได้ทำตอนเที่ยงคืนมาตีหนึ่งนะคะช่วงนั้นก็คือหิวข้าวมากก็เดินลงมากินข้าวที่เซเว่นนะคะโลหน้าโรงพยาบาลเวชธานีเนี่ยจะมีเซเว่นนะคะพวก Gybziie ก็ไปซื้อไส้กรอกซื้ออะไรกินอะไรใต้ใต้โรงพยาบาลก็จะมีสตาร์บัคแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปนั่งกินที่สตาร์บัคนะคะเพราะกลัวตัง ตอนนั้นคือไม่มีตังบอกตรงก็คือกลัวมันตังไม่พอนะคะกลัวสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ย ตอนเที่ยงคืนนะคะคุณหมอก็เรียกเข้าไป ในห้องผ่าตัดนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีน้ำมาให้ล้างหน้าให้เช็ดให้ cleansing ให้ทำความสะอาดอะไรพวกนี้แล้ว Gybziie ก็ได้กินยาหนึ่งเม็ดนะคะเป็นยาเม็ดสีม่วงๆนะคะ เอ่อเม็ดสีม่วงๆแล้วก็ Gybziie เข้าใจว่าน่าจะเป็นยาเบลอนะคะเพราะว่า Gybziie กินเข้าไปคุณหมอก็ให้นอนบนเตียงแล้วคุณหมอก็จะชวนคุยแบบ Gybziie ก็คุยนะคุยกับเขาแบบปกติก็สลืมสลือเริ่มเบลอเริ่มอะไรแบบนี้แล้วก็คุณหมอฉีดยาชานะคะขั้นตอนต่อไปเริ่มเบลอแล้วก็เขาจะฉีดยาชาให้นะคะ จำได้ว่าฉีดในปากด้วยเข็มหนึ่งแล้วก็ข้างปีกจมูกเข็มหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะ ตอนฉีดยาชานี่คือเจ็บมากเลยนะเจ็บแบบเจ็บร้องไห้อ่ะเจ็บแบบอุ้ย กูร่างกายดีๆอยู่มันไม่เป็นแผลแล้วกูมาเอามีดมากรีดมันทำไมหรือกูต้องการให้มันเป็นแผลเลือดออกทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือให้แค่คิดชั่ววูบแล้วก็หลับไปนะคะคือหลับในที่นี้เนี่ยฝันนะคะคือจำได้แบบยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่าฝันว่าอะไรนะคะ ก็คือฝันว่ามีคนมาเข็นเตียงนะคะเข็นแบบเข็นไปเรื่อยๆเข็นไปไม่มีที่สิ้นสุดเข็นไปแล้วก็ได้ยินเสียงคุณหมอกับคุณพยาบาลฟื้นฟื้นขึ้นมานะคะแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นก็ยังเล่นบีบีอยู่เนาะก็บีบีบอกให้เพื่อนจองโรงแรมให้หน่อยรู้จักใครไหมที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จองโรงแรมให้นะคะแล้ว
แต่ว่าฟื้น
โรงพยาบาลเวชธานีมันจะอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะแล้วทีนี้เนี่ยโรงแรมที่กิฟ โรงแรมที่ Gybziie อยู่จะอยู่ที่ประมาณลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสี่ทีนี้แบบเจ็บจมูกทำเสร็จอะไรพวกนี้มันก็จะมีอาการปวดเล็กน้อยแล้ว Gybziie ก็จะเบลอเล็กน้อยนะคะลงมาถึงชั้นล่างเนี่ย เพื่อนก็ชวนขี่แท็กซี่ไปบอกว่าเฮ้ยมึงมึงไม่ไหวแล้วมึงขี่แท็กซี่กันไหมอะไรเงี้ยยังจำได้อยู่นะเพื่อนก็โมโหให้เราในในขณะที่เรากำลังแบบเมายาเอ่อเบลออยู่อะค่ะเพื่อนเราก็เถียงเพื่อนว่าไม่ไม่จะเดินเนี่ยต้องการเดินอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกมึงขี่แท็กซี่ไปเลยสี่สิบห้าบาทมึงจะงกอะไรนักหนาเดี๋ยวกูจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อราคาที่ Gybziie ทำนะคะกับ การทำศัลยกรรมครั้งนี้เนี่ยก็คือเอ่อแกนจมูกนะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะแล้วก็ Gybziie จะมีการตัดปีกจมูกด้วยนะคะการตัดปีกจมูกของ Gybziie เนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย สามหมื่นบาทถ้วนนะคะจำได้เลยว่า สามหมื่น บาทถ้วน แล้วก็ กลับมาถึงหอ กลับมาถึงหอไม่ใช่หอกลับมาถึงโรงแรมนะคะคืนแรกเลยนะคะ เอ่อไม่ได้อาบน้ำนะคะจำได้ว่ามันดึกมากแล้วแล้วทีนี้เนี่ยไม่ได้อาบน้ำ Gybziie เนี่ยล้มตัวลงที่นอนได้เนี่ยคือ Gybziie นอนหลับ หลับแบบหลับโง่ๆหลับแบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความรู้ที่ผิดนะคะเพื่อนๆ Gybziie ทำไปโดยที่ Gybziie ไม่มีความรู้นะคะส่วนน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะไปทำเนี่ยอย่าทำเหมือน Gybziie นะคะการทำศัลยกรรมมาวันแรกหรือหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยห้ามนอนกับแบบนอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาให้นั่งหลับนะคะเพราะว่าแกนซิลิโคนของเราเนี่ยมันยังไม่ได้รัดกับจมูกของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานอนตะแคงอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถึงว่ามันถึงแม้ว่ามันจะไม่เบี้ยวแต่ว่ามันก็เอียงนะคะเพื่อนที่ไปด้วยกันนี่ก็นอนเหมือนกันแต่ว่าของเขาก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะแต่ว่าของ Gybziie นั่นก็คือนอนตะแคงแล้ว Gybziie ก็รู้สึกปวดแล้วก็รู้สึกว่าแกนน่ะมันไหลมันไหลนะคะเหมือนเหมือนเหมือนมันไม่ได้ไหลมากแต่มันก็ไหลอ่ะอืม เสร็จตื่นเช้านะคะพวก Gybziie ก็อ๋อจองตั๋วรถทัวร์ขึ้นแท็กซี่มาที่หมอชิตแล้วก็กลับมาที่บ้านที่อุดรนะคะ ทีนี้เนี่ยไม่ได้กลับไปบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เห็นนะคะก็คือแบบกลัวโดนดุด้วยแหละเพราะว่าหน้ามันบวมกลัวเขาคิดมากกลัวเขาสงสารกลัวอะไรต่างๆนานาทีนี้ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ที่หอนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ที่หอก็ผิดอีกหนึ่งก็คืออยู่แต่ห้องเลยไปหนึ่งเดือนก็คือเอ่อในระหว่างที่อยู่ห้องเนี่ยก็คือหน้าบวมมาก บวมขีดสุดเลยนะคะจำได้แบบน้อยมากมันเขียวช้ำตรงนี้เป็นสีม่วง ในวันที่สองแล้วก็ในสองเดือนแรกมันเป็นอย่างนี้เลยจริงๆสาบานให้ตายเถอะซาร่าแล้วหน้าผากตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือมันบวมถึงไรผมเลยนะคะแล้ว Gybziie เนี่ยไม่ออกมาเดินนะคะเพื่อนๆ Gybziie อายคนแล้ว Gybziie ก็อยู่แต่ห้องใช้เพื่อนซื้อข้าวกล่องเซเว่นมาอัดใส่ช่องฟิตไว้แล้ว Gybziie ก็อุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ แล้วทีนี้เออมันไม่มีการเดินนะคะเพื่อนๆความรู้ที่ถูกต้องอีกหนึ่งข้อก็คือทำศัลยกรรมมาเนี่ยเราต้องเดินต้องออกกำลังกายเบาๆไม่มีอะไรที่มันกระแทกแรงๆนะคะแต่เราก็เดินมันจะช่วยในการมันจะช่วยในการยุบบวมมันจะช่วยในส่วนของการทำให้แผลหายเร็วขึ้นหรือว่ามัน แผลมันสมานตัวเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการยุบบวมนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการประคบเย็นประคบร้อนอะไรพวกนี้เราต้องศึกษาให้มันละเอียดนะคะคุณหมอจะมีเป็นแผ่นมาให้อ่านนะคะเป็นหนึ่งก็หน้ากระดาษ เอ สี่ เราต้องอ่านแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ แต่ในส่วนของ Gybziie เนี่ยคือนอนอยู่ห้องเลยเป็นเดือนเดือนเสพสื่อมีเดียโซเชียลอะไรต่างๆนานาแบบเล่น YouTube นั่นนี่นู่นแต่ว่าก็ไม่เคยศึกษาว่ามันต้องรักษาดูแลตัวเองยังไงนะคะจนผ่านไปสองเดือนอาการยุบบวมมันเริ่มดีขึ้น Gybziie ก็ไปเซเว่น จำได้ความรู้สึกคือตอนนั้นคือพนักงานเซเว่นมองมากคือคือไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกสงสัยสงสารอยากรู้หรือมึงไปทำอะไรมามึงโดนรถชนหรือว่ามึงไปทำอะไรมาอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็มองแต่ว่าเราก็แค่รีบซื้อซื้อซื้อแล้วเราก็รีบกลับห้องมาอยู่ห้องอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อการยุบบวมมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการที่เพื่อนชวนไปเดินเล่นไปเดินไหว้พระไปถ่ายแบบนั่นนี่โน่นนะคะเดี๋ยว Gybziie จะมีรูปตอนที่ไปถ่ายแบบมาให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วทีนี้เนี่ยอืม มันก็เริ่มดีขึ้นยุบบวมขึ้นมันก็เริ่มสวยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยสำหรับ Gybziie เอาประมาณนี้ Gybziie ก็ว่ามันมันโอเคแล้วนะคะหลายๆคนก็ถามว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะคะ Gybziie ใช้เวลาพักฟื้นทั้งหมดก็ประมาณสามเดือนนะคะเพื่อนๆเอาจริงๆเวลาพักฟื้นของ Gybziie เนี่ยสามเดือนใช้เวลาในการยุบบวมด้วยมันจะมีในส่วนของความรู้สึกส่วนตัวว่าเออทำมาแล้วพึงพอใจไหมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็
แล้วก็นะคะ
Gybziie จะบอกว่า Gybziie ทำมาแล้วอืมมันก็อยู่ในส่วนของการพึงพอใจนะคะแต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดของ Gybziie เองมันไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณหมอที่ Gybziie ทำออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วเนี่ย Gybziie มานอนตะแคงนะคะผลที่ได้ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยว Gybziie ให้ดูใกล้ๆผลที่ได้ก็คือแกนมันไม่ได้เบี้ยวแต่ว่าคือมันเอียงนะคะคือจมูกฝั่งนี้เนี่ย มันไม่มีเนื้อจมูกเลยนะคะก็คือมันเป็นซิลิโคนไปเลยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นรอยไหม อ่ะจะเป็นทรงที่สวยแบบนี้นะคะแล้วเนื้ออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งนี้ก็จะมีเนื้อนี่ค่ะเนื้อเยอะมาก แต่ฝั่งนี้ก็คือไม่มีเนื้อเป็นซิลิโคนไปเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้ แล้วแกนก็คือแข็งนะคะ ปีกจมูกก็คือตัดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็นั่นแหละนะคะเดี๋ยว Gybziie จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็ผลกระทบต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ การทำศัลยกรรมจมูกเนี่ยเราจะมีสองอย่างที่เราต้องเสียไปแล้วก็ต้องได้กลับมาก็คือความสวยที่เราจะได้นะคะแต่ว่าที่เราจะเสียไปก็คือหนึ่งแน่นอนเลยก็คือเราจะเสียเงินนะคะแล้วก็เราจะเจ็บตัวนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องดูดีๆนะคะว่าคุณหมอคนนั้นเนี่ยมีโปรไฟล์เป็นยังไงผลเสียก็อาจจะมีบ้างนะคะในการ ของการไปทำกับหมอกระเป๋าฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีหมอไม่ดีหรือหมอที่มีใบประกอบวิชาชีพแต่คุณหมอก็ทำให้ไม่ดีซิลิโคนไหลซิลิโคนเบี้ยวซิลิโคนเอียงอะไรพวกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำหรือก่อนที่เราจะเลือกคุณหมอมาทำให้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะก่อนที่จะเสียเงินนะคะแน่นอนเลยว่าการทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้เสียเงินเยอะมากแล้วยิ่งเวลาที่เราไปแก้เนี่ยมันจะเสียเงินเยอะเป็นสองเท่าเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ย Gybziie ก็อยากให้เพื่อนๆ search นะคะใน Google ดูดีๆว่าคุณหมอคนนี้เนี่ยมันมีเคสหลุดหรือเปล่าเคยทำแล้วไม่รับผิดชอบหรือเปล่าเคยมีคดีฟ้องร้องแล้วไม่รับผิดชอบหรือเปล่าแล้วก็เคยทำให้ใครเบี้ยวหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำถูกแล้วมันจะดีไม่ใช่ว่าเราทำแพงแล้วมันจะดีไม่ใช่ว่าเราทำต่อหยดน้ำไม่ใช่ว่าเราเอากระดูกหลังใบหูมาใส่แล้วมันจะไม่เอียงไม่เบี้ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องมีการศึกษาแล้วก็ Gybziie เชื่อว่าการทำศัลยกรรมที่มันจะออกมาดีส่วนมากเนี่ย มันต้องมีเง่าเดิมที่เป็นทุนเดิมของเขาที่มันดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ หน้าตาขี้เหร่ประมาณนี้นะคะทำได้ออกมาเท่านี้เนี่ย Gybziie รู้สึกว่า Gybziie ก็พอใจแล้วนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันในอนาคตเนี่ยมันจะมีการแก้จมูกเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ย Gybziie บอกตรงๆเลยว่าอืม Gybziie กลัวที่จะผ่าตัดนะคะ Gybziie กลัวที่จะมีการแบบว่า เอามีดมากรีดหน้าอีกครั้งนะคะเพราะว่าตอนจำได้ว่าช่วงที่กำลังคุณหมอกำลังเอามีดกรีดจมูกอยู่เนี่ยน้ำตามันไหลแล้วก็แอบคิดในใจว่าเออเนื้อมันเป็นเนื้ออยู่ดีๆไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยอะไรแล้วเราต้องการให้เขาเอามีดมากรีดแผลเราทำไมเราต้องการเจ็บตัวทำไมก็นั่นแหละเพราะว่าถ้าเราเอาซิลิโคนชิ้นหนึ่งเข้าไปที่คางหรือเราเอาจะเอาซิลิโคนชิ้นหนึ่งเข้าไปที่จมูกเนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมว่ามันจะเป็นกระดูกอีกชิ้นหนึ่งของเราเพราะฉะนั้นเราจะเสียเงินทำแต่ทั้งทีแต่ละทีอะไรพวกนี้เราต้องเลือกดีๆนะคะคุณหมอที่ดี
อืมอะไร
เคสที่ไม่ค่อยหลุด ไม่ใช่ว่าดูถูกๆอะไรพวกนี้ไปอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะเพื่อนๆต้องดูแบบต้องเช็ครายละเอียดต้องศึกษาต้องดูนานๆนะนะคะ อืมแล้วก็มีอีก อย่างหนึ่งที่ Gybziie อยากจะพูดแล้วก็พูดอยากพูดคลิปเดียวให้มันจบไปเลยนั่นก็คือเออเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่า Gybziie ทำอะไรมาบ้างนะคะคลิปนี้ก็ Gybziie อยากจะพูดเปิดอกเลยก็คือ Gybziie ทำมาสี่อย่างนะคะสี่อย่างนั่นก็คืออย่างที่ที่หนึ่งอย่างแรกเลยก็คือทำตาสองชั้นนะคะเพราะว่าตานี่ก็คือมันเล็กมากจริงๆนะคะมันก็ต้องมีการแก้ไขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการทำศัลยกรรมจมูกนะคะ ก็คือจมูกแล้วก็สามก็คือปากกระจับนะคะ Gybziie ทำปากกระจับนะคะ นี่ประมาณนี้แล้วก็สี่ก็คือคางนะคะแต่ว่าศัลยกรรมที่อยากทำตอนนี้ก็คือเอ่อหน้าอกนะคะเพราะว่า Gybziie ไม่มีหน้าอกเนาะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้อืมเซ็กซี่ต้องการความเซ็กซี่นะ แต่ว่าก็ยังมีคิดแบบน้อยๆอยู่ว่าคือจะกล้าทำไหมแล้วก็คือกลัวแบบไม่ฟื้นนะคะมันมีข่าวเคสหลุดเยอะเอาบอกตรงๆก็คือมันมีข่าวเคสหลุดเยอะนะคะคือพี่ตี้เขาไปทำเขาดมยาสลบฉีดยาสลบอะไรพวกนี้แล้วเขาแพ้ยาแล้วเขาไม่ฟื้นอะไรพวกนี้นะคะอืม Gybziie ก็มีปัญหาเรื่องพวกนั้น Gybziie ก็เลยเออคิดว่ามันจะทำดีหรือเปล่านะคะโอเคก่อนจากกันนะคะ Gybziie ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะสวัสดี subscribe ใหม่ของ Gybziie ด้วยนะคะ Gybziie อยากจะบอกว่า Gybziie ดีใจแล้วก็หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ Gybziie เห็นยอดวิวมันเพิ่มแล้วก็หรือมียอด subscribe มันเพิ่มนะคะ Gybziie ก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ Gybziie พูดคำว่า Gybziie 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 บ่อยมากไปเพื่อนๆบางคนอาจจะเบื่อนะคะอยากจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะมีอะไรก็เม้นคุยกับเราได้นะคะด้านล่างเนาะ Gybziie ยินดีที่จะตอบแล้วก็ ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆทุกคนนะคะโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย